ลูกลอยอาหารที่ลูกชอบทั้งนั้นเลยพ่อเตรียมเอาไว้นะสํหันเกิดล้วลอย h ห้ด y เบ r ร์เดย์นะลูกเออใจขอให้มีความสุขมากๆสําคัญที่สุดรักพ่อมากๆนะสมัยก่อน ก็อยากจะได้ใครมาอยู่ด้วยเขาจะปั้นหุ่นกันนะคุณพ่อคุณได้ปั้นหุ่นไว้ใช่ไหมครับน้องสาวผมก็ปั้นหุ่นเหมือนกันแล้วพูดเรื่องอะไรของคุณอ่ะพ่อฉันตายด้วยอุบัติเหตุพอยพ,พ่อแกไปปั้นหุน่นมาด้วยเหรอเน่ไม่คิดว่าพ่อเขาจะเป็นได้ขนาดนี้คุณเชื่อไหมที่โบราณเขาว่ากันว่าถ้าไม่ตายห้ามปั้นหุน่นอะ ปั้นเหมือนนาพวกเขาตายหมดเลยค่ะอาจารย์ถ้าถึงตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวข้องกับพวกเรายัางไหงหนุ่มส้มทำยังไงคะเดี๋ยวให้หุ่นปัน้นเสร็จ แม่เลย ูไม่ได้เป็นคนทำให้นี่ตายคุเลิกโทษกูเรื่องน,น,นี้ได้แล้วมึงทำอะไรหรือเปล่าเนองแล้วมึงเสือกเฮียอะไรด้วยวะ